นายกอนุทินก็เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจนะครับคราวนี้พอลงมา ร่างเวทีนักข่าวดักสัมภาษณ์ประเด็นร้อนเลยก็คือว่าทางผู้ว่ารถไฟลาออกสรุปนายกหนูบอกว่ายังไงบ้าง
ค่ะ นายกอนุทินไม่ตอบนะคะ แต่ว่าบอกติดตลกค่ะ บอกว่าเดี๋ยวกลับไปซักผ้าก่อน ช่วงนี้ไปฟังเสียงนายกอนุทินค่ะ
ท่านนายกคะ
ไปแล้วไปแล้ว
ท่านนายกคะมันมีประเด็นเรื่องผู้ว่ารถไฟอะค่ะ เรื่องอันนี้มันจะเกี่ยวข้อง กับเรื่องเขากระโดงอะไรหรือเปล่าคะ
เขากระโดงกับเรื่องรถไฟ
อ้าวยังไม่ทันรู้เรื่องเลย คำถามวงแตกหรือเปล่าเขาเรียกว่าอย่างนี้คำถามวงแตกไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าหลังจากจบคำถามนี้ก็แยกย้ายกันเลยนะคะ นายกอนุทินค่ะตอบคำถามผู้สื่อข่าว กรณีที่มีการให้สัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย คุณวีริศ อัมรปานค่ะ ที่ยื่นหนังสือลาออก ซึ่งนายกอนุทินนะคะ ก็บอกสั้นๆบอกว่าไปแล้วจะรีบกลับไปซักผ้า แล้วก็บอกว่าให้นักข่าวไปถามนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็เดินทางกลับทันทีค่ะ
แล้วมันเกี่ยวกับรองนายกเอกนิติเหรอเพราะว่าเขาเป็นรองนายกคุมกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องของผู้ว่าการรถไฟมันก็จะมีปัญหาหลายคนที่ตั้งคำถามนะคะ เกี่ยวกับสาเหตุที่ผู้ว่าการรถไฟลาออกเนี่ยสองประเด็นหลักๆค่ะก็คือ 1 คือเรื่องของโครงการรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ 2 เป็นเรื่องของที่ดินเขากระโดง ซึ่งตามคลิปนายกหนูก็ไล่ไปถามรองนายกเอกนิติค่ะ
จริงๆต้องไปถามรองนายกพิพัฒน์ใช่ไหมรองนายกอันดับหนึ่งที่คุมกระทรวงคมนาคมด้วยแล้วก็ดูการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยแต่ว่าท่านก็ยังเงียบอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไม่ตอบแล้วก็ทางผู้ว่าการรถไฟก็ยังเงียบอยู่แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยท่านยื่นหนังสือลาออกไปแล้วกำหนดการจริงๆเนี่ยจะเข้าบอร์ดการรถไฟวันที่เท่าไหร่
วันที่ 22 ตุลาคมนี้ค่ะ โดยเบื้องต้นนะคะ บอร์ดรฟท.ก็เตรียมที่จะประชุมกันในวันที่ 22 ตุลาคม เพื่อพิจารณาแต่งตั้งผู้รักษาการแทนค่ะ แล้วก็เร่งกระบวนการในการสรรหาผู้ว่าคนใหม่ เพื่อให้การบริหารงานไม่สะดุด โดยแหล่งข่าวนะคะก็เปิดเผยว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้ว่าการรถไฟหรือว่านายวีริศตัดสินใจลาออก มาจากแรงกดดันในประเด็นที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ หลังจากเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาได้ลงนามในหนังสือให้ดำเนินการฟ้องร้อง แล้วก็ฟ้องเพิกถอนผู้ครอบครองที่ดินบางแปลง ซึ่งก็อยู่ในการถือครองของตระกูลใหญ่บุรีรัมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประวัติของคุณวีริศกันบ้างนะคะ คุณวีริศเป็นผู้ว่าการรถไฟรฟท.ค่ะ